ได้ไหมล่ะ เตรียมเป็นไรไม่รู้แบบ เพราะเวลาสมมุติเราไปหาหมอเราไม่ได้บอกเขาว่าเขาไม่รู้เขาก็จะดูแต่คอ เป็นหวัดไหมคอแดงหรือเปล่าอะไรเงี้ย แค่นั้นเองบอก
คะหนูจะแข็งแรงภายใน2 วันได้ไหมคะ
ตอนนี้หนูไม่ได้ไม่แข็งแรงนะแต่หนู แข็งแรงขึ้นมาได้ดีมากแล้วอะ ตอนนี้โอเคแล้ว
คือหนูต้องทำอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยทำปกติ
สวัสดีครับ
แต่ว่า
สวัสดีครับ
ไอการที่เราวอร์มอ่ะก็ว่างๆแล้วก็เล่นซะหน่อย อย่างพรุ่งนี้ใช่ป่ะไม่มีอะไร ก็ลุยนิดนึงจับคู่กันใครก็ได้ มันการแข็งแรงมันไม่ใช่เอาอะไรแล้วมาโปะอ่ะมันต้องค่อยๆสร้าง
คือหนูร้องเพลงแล้วหนูต้องแบบเยอะแล้วหนูเหนื่อย
มันต้องเขาเรียกว่าหนูต้องวิ่งเยอะๆวิ่ง เพราะมันคงแบบ ปอดมันเล็กอ่ะ มันเวลาหายใจมันแบบมันไม่ทัน ลองเปลี่ยนวิธีใหม่จากที่หายใจ ลองเปลี่ยนวิธีใหม่ลอง